นะครับเหมือนที่ว่าเอาของตามมาเล่นกันนะครับ
อ่า
มันเป็นรองเท้าอ่า
รอง รองเท้ายี่ห้อเดียวกัน
อ่า แตะขอบฟ้า
อ่า อ่าแต่ขอบฟ้า
ไอ
ได้
อันนี้บอกเข้าขี้โคลนขี้เปื้อะ
อ่า
อันนี้เข้าขี้โคลนได้
มันปุ๊ดแล้ว
มันปุดแล้ว
อ่านี่
เออ เออ
เออ
แล้วเขาก็ใส่ไอหาสายเหนียวเหนียวๆ
เออ
เอามาใส่แล้ว
นี่
เออ
เหยียบขี้เปื้อะมันก็บอกเป็นหยัง
นี่ นี่
เออ
อืม
แล้วทำเป็นกระโปรงนี่
มันเหนียว
เออเปิ้นฮ้องว่า
นี่
DIY
DIY
เอ
นะรองเท้าตาเนี่ยนันยางตาช้างดาวนะ
อ เอ
ตาช้างดาว
ครับเพื่อนๆ
อ
อ่า
เอ้ยยี่ห้อเดียวกัน
นี่ ยี่ห้อเดียวกัน
เออ
เออ
เลย
อ่า
แต่ตัวนี้เอาเอาเอาเดินทางเรียบ
อันนี้คือสภาพสมบูรณ์อ่า
อ่า
อันนี้คือแบบออกจากโรงงานมาใช้งานกับอย่างนี้แต่ถ้ามันปุดไปแล้ว
เออ เออ เออ
อ่า คือทำแบบนี้ครับเพื่อน
เพราะว่าตรงนี้มันดีอยู่
เออ
ๆอ่า
ตรงนี้ดี
อ่า
นี่
อ่า
ส่วนมากมันจะพุดตัวนี้
อ่า
อ่า
พ่อเกิดไอ้มันเหยียบขี้เปื้อ
น่ะ
อ่า
มันจะตัวเนี้ยมันใช่
นี่
อ่าอ่า
เฮง
เอาไปใช้ดูกันนะครับเพื่อนๆนะอันนี้คือภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับนี่นะฮะ
อืม อืมอืม
อ่า บริ
ปุดกี่อัน สองข้างเลย
พุทสองข้างเลย
พุดสองข้างเลย
ถ้าสมมติว่าข้างนี้มันแหลวไปหมดแล้ว อันนี้พุทแล้วอันนี้เก็บไว้ก่อน
เออเออเออ
เดี๋ยวข้างนี้มาเสริมอีแหม
เออ เออ
เออ
อ่า
อ่า
นี่คือภูมิปัญญา
คือคือ
อันนั้นอาพายัพทินจันทร์
เออ
อ่า นี่ปราชญ์ชาวบ้าน
เออเออ
อ่านี่นะครับ เยี่ยมเลยอันนี้
เออดัดแปลงได้ทุกอย่าง
แต่ตอนนี้ขอไปทับหลานก่อนเลยเวลาแล้วเลยเวลาแล้ว
เออ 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 ไป ไป
เดี๋ยวมาดูอย่างแปลกๆต่อนะครับผมเพื่อนๆอ่า
อ่า เออ อ่า ค่ะไป.
นี่